และวัตถุประสงค์ของการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ Public Hearing ครั้งนี้การคุ้มครองผู้บริโภค คณะทำงานของกตป.แล้วก็แขกทุกๆท่านแล้วก็การกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.กรรมการทั้งหมดห้าด้านนะครับ ในด้านที่หนึ่งได้แก่ด้านกิจการกระจายเสียงด้านผู้บริโภคซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้นะครับคือท่านอารีวรรณ จตุทองได้กำหนดประเด็นที่ต้องสาธารณะเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียและผู้บริโภคในหัวข้อเพื่อเหลือเพียงสองรายเนื่องจากผู้ใช้บริการของ เอ็ม ที นะครับมีจำนวนประมาณสามล้านเลขเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคภายหลังการควบรวมระหว่าง ทรู และ ดี แทค นะครับโดยเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมประเมินผลและจัดทำรายงานประเมินผลตามนโยบายกสทช.ที่สำคัญดังกล่าวซึ่งการ คอมมูนิเคชั่นจำกัดมหาชนหรือ ดี แทค นะครับที่ทุกท่านมาร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็
เมินผลการปฏิบัติงาน ของกสทช.ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ดิฉันเองขออนุญาตเอ่ยถึง ในส่วนของที่เป็นหน่วยงานภาครัฐก่อนนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี และ เข้าใจว่าที่ใส่ชุดสีฟ้าน่าจะเป็นผู้แทนจากอสมหรือเปล่าคะ จากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะคะ อย่างที่ท่านคณบดีท่านได้กล่าวไปนะคะว่ารูปแบบมันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีการ จังหวัดชลบุรีนะคะและใกล้เคียง นอกจากนี้นะคะเรามีผู้แทนจากกลุ่มของว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ติดตามบางคนจะบอกว่าโดยเฉพาะนักศึกษาบอกไม่เคยฟังวิทยุมีสามกิจการสำคัญที่กสทช.รับผิดชอบหนึ่งกิจการกระจายเสียงกสทช.คือชื่อย่ออะไรนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรายังไงกสทช.เกี่ยวข้องยังไงคะเกี่ยวข้องในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริโภคนั่นเองค่ะ พอโทรทัศน์เข้ามาเราก็เสพ สื่อผ่านโทรทัศน์มากขึ้น
นะครับผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ผู้แทนจากศูนย์
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ
ซ้ายกันสักลูกนะครับ อ่ามือซ้ายมือมือซ้ายมือขวาได้นะครับ หกสิบหกนะครับ อย่างที่ท่านกตปได้เรียนกับทุกท่านว่ากตปมีหน้าที่ที่สำคัญที่เราเรียกว่าวิทยุถูกไหมครับ อันที่สองก็คือกิจการโทรทัศน์ และอันที่สามตัวเลขเกินหนึ่งหมื่นนะครับค่า เอช เอช ไอ เกินหนึ่งหมื่นคือผูกขาดมีผู้ให้บริการรายเดียวเลยคือไม่ว่าตลาดอะไรก็ได้นะครับอุตสาหกรรมอะไรก็ได้ถ้ามีตัวเลขตัวเลขมันเข้าใกล้ห้าพันก็แปลว่า มีผู้ให้บริการแค่สองราย เราก็มีทางเลือกไม่ A ก็ สี่พันเจ็ดร้อย เห็นไหมครับ ค่า เอช เอช ไอ ยิ่งสูงแปลว่าการแข่งขันน้อยลง สนับสนุนจากการวิจัยตัวเลขทางวิชาการด้วยแต่ถ้าสรุปคือการแข่งขันลดลงอย่างชัดเจนแต่ท่านอาจจะบอกไม่เห็นต้องวิจัยเลย
ค่ะ ต้องเรียนว่ากระบวนการการจัดรับฟังความเห็นสาธารณะเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะหรือขั้นตอนหนึ่งในกระบวนการการจัดทำรายงานการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.โดยที่กฎหมายพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่นะคะหรือชื่อเล่นนะคะก็คือพรบกสทช.นั้นเนี่ยได้เขียน ตัวกฎหมายไว้ชัดเจนนะคะว่ากตป.ก็คือตัวดิฉันนะคะซึ่งกตป.ได้เป็นชื่อเล่นนะคะแต่ชื่อจริงชื่อยาวคือกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.ทีนี้ เมื่อกฎหมายเนี่ยกำหนดนะคะภารกิจว่าจะต้องมีกรรมการแล้วก็มีอำนาจหน้าที่ทำอะไรบ้าง เรามีหน้าที่ตามกฎหมายก็คือเรื่องของการจัดทำรายงานติดตามและประเมินผลนั่นเองทีนี้การรูปแบบของการจัดทำรายงานเนี่ยมันก็มีรายละเอียดอยู่ว่าเราจะต้องจ้างสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะคะแล้วก็ใช้กระบวนการตามแบบวิธีใจนะคะที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนอกนอกเหนือจากนี้นะคะสิ่งสำคัญที่เขียนไว้อยู่ในกฎหมายคือกระบวนการการจัดรับฟังความเห็นของประชาชนต้องมีส่วนร่วมของประชาชนนั่นเองเพราะประชาชนคือผู้บริโภคที่สำคัญยิ่งนะคะว่าอย่าลืมว่าสามกิจการที่ว่ามาซึ่งเป็นภารกิจของกสทช.นั้นเนี่ย ประชาชนทุกวันนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราเป็นลูกค้าเรียกว่า ยิ่งกว่าลูกค้าซะอีกนะคะเป็นลูกค้าที่สำคัญยิ่งยิ่ง มากๆเพราะว่าหนึ่งเราต้องพึ่งพา การติดตาม ข่าวสารใช่ไหมคะเราเสพสื่อความบันเทิงก็ผ่านกิจการทั้งสามอย่างเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจการวิทยุโทรทัศน์หรือกิจการโทรคมนาคมและยิ่งยุคที่เรียกว่าเป็นยุคหลอมรวมทุกอย่าง หันไปอยู่บนโทรศัพท์มือถือทั้งหมดนะคะดังนั้น การจัดรับฟังความเห็นเนี่ยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและหัวข้อที่หยิบยก มาจัดในวันนี้ที่จังหวัดชลบุรีก็เป็นหัวข้อที่เรียกว่า เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคค่ะประชาชนเนี่ยควรจะต้องตระหนักรับรู้ในฐานะที่คุณเป็นผู้บริโภคเป็นลูกค้าของผู้ประกอบการกิจการโทรคมนาคมไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตาม True ดี แท็ค หรือ เอ ไอ เอส เพราะว่าตอนนี้ ผู้ประกอบการเหลือน้อยรายลงถูกไหมคะ ตัวดิฉันเองมีความเป็นห่วง ห่วงในประเด็นอะไรห่วงในแง่ของว่าในเมื่อกฎหมายกำหนดไว้ว่า หน้าที่ของกสทช.นั้นคุณมีหน้าที่ต้องปกป้องสิทธิของผู้บริโภค เพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการเอารัดเอาเปรียบนะคะ หรือแสวงหาประโยชน์ จนประชาชนเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ จริงๆต้องบอกว่า หนึ่งเลย พอเกิดการควบรวมปุ๊บ อันดับแรกเราจะรู้สึกทันทีว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดฉันไม่พอใจ เอ่อค่ายใดค่ายหนึ่ง ไม่พอใจอาจจะมีหลายหลายเหตุเหตุผลนะคะของการไม่พอใจอย่างเช่นทำไมคิดราคาอย่างนี้ล่ะทำไมปล่อยให้มีการจ้างลูกจ้างพนักงานแบบนี้มาพูดจาแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจแล้วเราอยากจะทำไงคะในเมื่อกิจการการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในชีวิตเราฉันก็ต้องย้ายค่ายถูกไหมคะเอาง่ายๆเลยย้ายค่ายพอย้ายไปอ้าว จาก A ไปเป็น B แล้วเราก็ไปเจอปัญหาแบบเดียวกันใน B อย่างนั้นเหรอแล้วสุดท้ายเราปฏิเสธ ที่จะไม่รับทั้งสองค่ายได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมคะตัวเลือกของเราลดน้อยลงโดยปริยายแล้วเราก็ถูกบังคับโดยปริยายว่า ไม่ A ก็ B นี่แหละ ไม่ B ก็ต้อง A ถูกไหมคะ เขาเรียกว่ามันเกิดการฮั้วกัน ได้ง่าย ทีนี้ ถ้าเราปล่อยให้มันเกิดการฮั้วกัน ระหว่างสองค่ายใหญ่เกิดอะไรขึ้น เราแทบจะไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลยดังนั้นหน่วยงานภาครัฐอย่างกสทช.เอง ก็ต้องออกมา ที่จะบอกว่าเฮ้ย ในเมื่อมันเกิดการลดจำนวนผู้ประกอบกิจการในกิจการโทรคมนาคมละ ผู้เป็นเจ้าของค่ายโทรศัพท์มือถือเหลืออยู่แค่สองสามค่ายเนี่ย คุณก็ต้องมีมาตรการที่จะ ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคจนเกินไป คุณหากำไรได้ แต่คุณก็ต้องคำนึงถึงประชาชนด้วย เพราะประชาชน หนึ่งคนเวลาไปร้องเรียน มันก็แก้ปัญหาได้เฉพาะคนนั้นถูกไหมคะทั้งที่ปัญหามันอาจจะไม่ได้กระทบแค่คนคนเดียวแต่มันกระทบกับประชาชนวงกว้างถ้าประชาชนเองไม่รู้ถึงเรื่องสิทธิ์เหล่านี้ เราก็จะไม่รู้อะไรเลยว่าเราควรจะต้องปกป้องสิทธิ์ของเราอย่างไรการจัดเวทีในวันนี้นะคะอย่างน้อยฉันก็หวังเป็นไปว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่ทำให้ผู้เข้าร่วมเวทีเองได้รู้ในเรื่องของเงื่อนไข หรือมาตรการพิเศษที่กสทช.เองกำหนดมาแล้วว่าให้ผู้ประกอบการต้องดำเนินการอะไรบ้างคุณก็จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วฉันควรจะต้องได้สิทธิ์อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องของอัตราค่าบริการมันควรจะลดลงสิอ้าวแล้วทำไมมันไม่ลดลงล่ะฉันอุตส่าห์เป็นลูกค้าเขานะคุณก็ต้องลดตามสิทธิ์ที่กสทช.ได้กำหนดอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับผู้บริโภคอะค่ะ